สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไป นครนายกกับเพื่อนที่ออฟฟิศนะคะ เป็นแบบว่าทริปทำบุญทำใจ ไปเล่นน้ำตก ATV อะไรอย่างนี้ใดๆ ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กำลังรอเพื่อนอยู่เพื่อที่จะไป ขึ้นรถเพื่อนอีกคนหนึ่ง เพื่อนนัดกี่โมง เพื่อนนัดกี่โมง
อยู่
เพื่อนนัด6 โมงมา6 โมงครึ่ง สวัสดีจ้า โอ๊ย
เฮ้ยทุกคน
อันนี้คือสมาชิกอีกคัน พี่เจนอยู่ไหนอะ
ไอ้ภูมิบอกว่ากำลังเอาของขึ้นรถ
โอ้โห โอเค มีคนสายกว่าสวัสดีจ้า
เฮ้ยดูหนังได้ด้วยเหรอ
อุ้ย
iPad
อ๋อ อุ้ย
อุ้ยคุณไม่ธรรมดา
อุ้ย สวัสดีครับคุณเปรมไหนวะ
เปรมหลับเปล่าอ่ะอุ้ยเปรมแต่งตัวดูดีอ่ะ
สวัสดีพี่ต้อ ปิดเองด้วย ตอนนี้ก็คืออีกคันยังไม่ออกจากบ้าน รออีกประมาณครึ่งชั่วโมง นัดกี่โมง
ไอ้หนู
นัดกี่โมง
อยู่ตรงนี้ครับผมอยู่ตรงนี้
แต่ว่านัด7 โมง
ก็คุณเคยไม่มีใครถึงเลย
ก็ถึงแล้วพี่เจนถึงแล้ว
พี่เจนถึงคนอื่นไม่ถึงผมจะรอทำไม
ก็ต้องมารอแต่ standby รอ
ผมรอตรงนี้ผมขับ
แล้วทำไมผมต้องมารอคุณ
เออ
ต้องมารอคุณ
อ้าวอย่างนี้มันต้องมีปัญหา
ไหนไหนเขาบอกว่าถ่าย vlog ไหนเขาบอกถ่าย vlog
อยู่ในรถผมถ่ายบนรถ
เออแต่รถ
เดี๋ยวมึงเอาไปลงช่องยูไลท์เลย
ใครขี้นานสารภาพมา ตอนนี้เรากำลังจะไปจีเต็กลิ้มใช่ปะ
ใช่
เป็นวัดที่แก้ชง แบบว่าสำเร็จทุกอย่างเรียกว่าอะไรอะ ทุกขั้นตอน เออ นี่นะคะ ชาวดวงตก
มึงอย่าพูดอย่างนี้
โอเค อุ้ยคู่รัก แพนมาที่ฝน ไปเจอกันที่จีเต็กลิมค่ะ ไปกัน เหนื่อย
มึงวัวเต็มเลยวัว
ยกขาเยี่ยวอ่ะวัว
เฮ้ยกูกำลังจะเปิดเลยกูคิดเลย
ทางเข้าแบบเจ้าแม่กวนอิมกี่ลูก ตอนนี้ถึงที่ อะไรนะ จีเต็กลิ้ม อันนี้จะเป็นสถานที่สำหรับแบบชาวแก้ชง ชาวดวงตก
ชงใหม่
ชาวเบญจเพส
คนที่อะไรชงตลอดชีวิต
จะมีชุดเล็กชุดใหญ่ให้เลือกค่ะ ชุดใหญ่เสริมดวงการเงินโชคลาภ190และชุดเล็ก90ค่ะใช้ธูปเทียนประจำวันเกิดค่ะ
ตอนนี้มาถึงจุดที่6อ่ะ จุดที่6แล้ว ต้องไหว้ให้หมด จุดที่6แล้วอาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะนะคะเพราะว่า เหนื่อยร้อนตูนอีกแล้ว ตูนอีกแล้วนี่คือสภาพหลังจากไหว้พระเสร็จนะคะ
อยากถอดแจ็คเก็ต
ดูแต่ละคน
ถอดแจ็คเก็ตแล้ว
คือไม่สวยแล้วตอนนี้ไม่สามารถถ่ายรูปคาเฟ่ได้แล้วคาเฟ่
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวจะไปกินข้าวต่อนะคะ
ต้องไปให้ถึงก่อน 11:30 เพื่อสั่งอาหารอาหารจะได้มาเที่ยงเป๊ะเพื่อที่อีฝนจะได้กินข้าวตรงเวลาเป๊ะๆเพราะว่าเพื่อนเป็นโรคกระเพาะ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอที่ร้านอาหารครัว
ลมโชย
ลมโชย
พาใจหน่วงหนัก รอแค่นี้พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ตอนนี้อยู่ที่ร้านลมโชยแล้วนะคะ นี่แบบว่ามีห้องแอร์แล้วก็มีแบบข้างนอก14 คนในคณะทัวร์นี้
รีวิวดิ เอาไม่ใช่นึกว่าไก่ นี่นะคะ ไก่ทอดครัวลมโชย กรอบมาก อุ้ยอร่อย อร่อยจริง
เมื่อกี้หมดค่าเสียหายไปทั้งหมด 3,690 บาท คือถูกมากแบบว่าได้จานใหญ่แล้วก็แบบ 16 จาน เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ก่อนนะคะ ชื่อคาเฟ่
เดอดีดงดีโดดีดง
ลมได้ก็ถึง ถึงร้านแล้วนั่นจ้า อยู่แบบข้างวัด
ไปจ้า
เร็วๆดิ
ใครมาสั่ง
เอ้า
ไกลตัดเล็บมาทำไม
<laughs>
อย่าล้อน้อง
ตอนนี้เรามาขับ ATV กันนะคะ รอรถมารับอยู่เราจะไป ATV คือทุกคนเปลี่ยนชุดหมดเลยยกเว้น สู้ เรามันสู้อยู่แล้ว พอไหม กับ 14 คน
นั่งหน้าได้นะ
ก็คือโดนไล่มานั่งข้างหน้า เพราะว่าน่าจะแบบชุดสวยสุด เป็นแบบคุณหนู ถึงแล้ว อย่างเยอะ นี่บัดดี้เรา ฝากชีวิตไว้กับไตเติ้ล
กูเหนื่อยแล้ว
นี่ไง
ตอนนี้เราถึงห้วยกุ๊บกับกันแล้วนะ
กลับไปที่ห้วยกุ๊บกับ สวัสดีค่ะพี่สาวตอนนี้เราอยู่ห้วยกุ๊บกับ นี่ล้อเลียน ตอนนี้กำลังนั่งรอคิวเล่น ATV นะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าเพื่อนๆของเราระหว่างรอเนี่ยเขาตื่นเต้นแค่ไหน ตื่นเต้นสุดๆวิ่งหัวฟู
ไม่เอานะ
ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นมากๆ
เฮ้ยตื่นเต้นนี่เล่นที่ไหน
เล่นเอสมามี สมามีคอมเซแล้วขับเซไปเซมา
แล้วเป็นไง
ล้มเลย
เข้าใจว่าจะได้นั่งแล้วเอ้ยเอาวะ กินส้มตำอย่างเงี้ยเข้าใจมาอย่างนี้ตลอดเลย
โดนหลอกเหรอ
เออ
โดนหลอกมา
เข้าใจตอนแรกแบบเอ้ยเฮียฝนจะตกก็เดี๋ยวได้นั่งข้างน้ำตกแล้วมีซุ้มมีอะไรเงี้ย
เออฟังเสียงฝน
ปูเสื่ออะไรเงี้ยนั่งชิวๆลมเย็นๆนะพักผ่อน
เออ เป็นไง
เอากูมาขับรถ
เอามาซ้อน
เราทำ challenge ได้ปะถือข้าวเกรียบว่า
เออเอาดิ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 
ไปขับ ATV กลับมาจะเป็นยังไง
เออ
ไม่ทิ้งข้าวเกรียบไว้ตรงนู้นนะไม่ได้
ไปปาร์ตี้
กระเป๋ามันเลอะปะเนี่ย
ฝากกูไว้ไหมกูถือให้
เหลืองไหมเพื่อนก็ได้
เออคันเหลืองคันเหลือง สีเหลืองนำโชค โอเค ยังไม่ออกเลยอันนี้คือยังไม่ออก
เดเดอร์ เฮ้ยเฮียแพ้ไปแล้วอ่ะ
เออ ไหว
เฮ้ยต่อแถวดีกว่าเราต่อแถวปะ
โอ้มึงขับไปตรงเลนมึงขับไปตรงเลน เออกระบงกระบงกระบง เฮ้ย เฮ้ย
ไปไปลูกไอเหลือง
ไป บับเบิ้ลบี
ไอเหลือง
ไปเฮ้ย เฮ้ยอะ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 
เดี๋ยวกูแหกโค้ง
ไป เลขเออ แฮนด์มันแข็งมึงต้องแบบว่าเออ
ไอ้เหี้ยกับเบไม่อยู่
ไปค่ะ
ครับไปแล้วครับผม เบิ้ลเบิ้ลบันบัน
เป็นแหม แม่งเอ้ย ขี้แหกปากอะ เอาขาขึ้น เฮ้ยหักหักหัก
เฮ้ย จบยัง อ๋อไอโอ๊ตอยู่ละไอโอ๊ตอยู่นู่น
อ๋อติดลมติดลม
เดี๋ยวกูแหกโค้ง
ไป
ไป
เลขเออ แล้วท่ากูเยี่ยม
อย่าลืมนะว่าขับมอเตอร์ไซค์เจ้าขาลง เฮ้ยอยาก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 
อุ้ยน้ำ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  โอ้เหี้ยน่ากลัวมาก
จะเชิญไปไหม
ห้วยกูกาม มาถึงห้วยกูกามแล้ว
ลืมมาจะเล่ลืม
มาจาเลดื่มจะจึงจะจึง
ลืมมาจะเล่ลืมมาจะเล่ลืม ไอ้เหี้ยแล้วไม่แบบหันหลังไปไม่เจอใครอ่ะ จับเสื้อ มึงจับเสื้อกูไว้ก่อน เมื่อกี้แม่งเหี้ย เอาใหม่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 ตั้งหลัก ช่วยกันดัน เราต้องก่อน เรามันทีมเวิร์กไม่มีใครช่วยเราเราก็ต้องช่วยตัวเอง โอ้ยมือมันลงอยู่แล้ว
เหนื่อย จะหายไอไม่ได้หาย เอาโอ๊ย
ใช่เหรอ
โอ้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  มือไม่เข้าใจคนหน้าข้างหลังหรอ เยี่ยวแตกเอาเยี่ยวแตก ยิ่งปวดเยี่ยว เมื่อไหร่จะถึงวะครบ30 นาทียังเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยวิวสวย
นี่พากูไปไหนกลับปทุมเหรอ พากูกลับรังสิตปะเนี่ย ไอ้สัส กูกลับรังสิตแล้วมั้ง
ไปเพื่อนเร่งเลยเร่งเลย
เอ้ยทางไม่มีแล้วพี่ เฮ้ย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 
ดึง ดึง ได้เก่งมาก เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
ว้าวว้าว
มึงเก็บทุกหลุมเลย
ว้าว ว้าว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 
อย่าเตะอย่าเตะอย่าชน
อย่าแซงอย่าแซง โอ้ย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 วัก เฮ้ยอย่ามาแซง ว่าไงอ่ะ ว่าไงอ่ะ เฮ้ยเปียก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  แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ยอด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  โอ้ยเปียกถึงแล้ว
จบ เลอะนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย เป็นไงคะกระบุง
พากให้แม่งตลอดทางเลยท่วมเลยบิดท่วมเลยบิดท่วมหินมึงเหยียบหินเลยมึงเหยียบหินเลยให้แม่งเด้งไปเลยอันนี้ขับไงล้อหลุดเลยไงสัตว์ โทรศัพท์ไม่สั่นกันสั่นกันให้แล้วมี stabilize เอ้ยเต็มเต็ม มันแน่มาตลอด เอาแม่งให้โทรศัพท์ลอย สัตว์ สากระจายเขาละ
ดิฟด้วย
สภาพ หลังเลย โอ้โห นี่เราขับรูทเดียวกันปะเนี่ย
คือมันไม่เบรกคนขับมันไม่เบรกครับ
ไปก่อนนะพี่ไปก่อนนะ
คนขับยืนชมวิวอยู่
เก็บเบ้าอยากเห็นเขาเก็บเบ้าสภาพเหมือนแบบไปผจญเพลิง
เละ
โอ้โห แล้วจะได้มีเมียได้ยังไง
ถ้าประธานขับ ATV
อุ้ยติดลม อุ้ยติดลม รถสองแถว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผลักดันเกมออนไลน์
เกี่ยวหาหรอก ไม่มีหรอก
อุ้ยหมู ตอนนี้เราอยู่ครัวริมธารนะคะ จังหวัดนครนายก เพราะว่าร้านอื่นก็คือจะปิดหมดแล้ว ไปล้างหน้าล้างตามาแล้ว วิวดีมาก นี่นะคะ อาหารที่เรากินก็คือ ไม่เหลือแล้ว
แรงลงเรียบร้อย
หายไม่ทัน น่ากลัวมาก เดี๋ยวจะไปเดินเล่นน้ำตก อุ๊ย น้ำเย็นมาก